วัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรัก คิดฮอดคิดถึงซุผู้ซุคนค่ะ แลงมื้อนี้ยายเพ็ชรก็อดใจบ่ได้นะคะ ก็มาฮอดมาถึง มาหาพ่อแม่พี่น้องคือเก่านั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ระหว่างรอพี่ฟาย คุณครูฟาย <laughs> ช่วงที่ระหว่างรอพี่ฟายกับพี่มังกรน่ะค่ะ ซ้อมกีฬา ซ้อมแล่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ชรก็นั่งนั่งครุ่นคิดไป เฮ็ดจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้องจั่งสิชวนชวนให้พ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะ <laughs> เอฟ ซี ซุผู้ซุคนนั่นล่ะ จั่งสิได้มาให้กำลังใจกันน้อ แสดงหนังสั้นนั่นล่ะ อันใดก็ได้ <laughs> ซึ่งมี เอ่อ ผู้ติดตาม เอฟ ซี บางท่านน่ะค่ะ บางท่าน ท่านก็ได้ ก็ได้คอมเมนต์ถามว่า อั่น สิเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บัตรชมหนังละครสั้นสำนึกรักบ้านเกิด ตอนกตัญญู <laughs> ที่บ่าวภูกำลังพาทีมงานบ้านศรีวิไลทำแล้วก็สร้างกันอยู่ในขณะนี้เด้อจ้า แล้วก็เร่งเฮ็ดกันอยู่นะ เพื่อที่สิให้ทันฉายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกัน ให้กำลังอกกำลังใจนำกันจ้า <coughs> ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเด้อ แต่ก็มีผู้ เอ่อ เอฟ ซี บางท่านนะคะ อาจจะบ่ทันได้เข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บัตรได้ตั๋วในการเบิ่งในการชมเด้อค่ะเด้อ <laughs> ผู้บ่าวภูบอกว่าบ่ยาก ไปอยู่โรงหนังทุกโรงเลยล่ะ วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาน่ะ บ่าวภูสิไปฉายอยู่โรงหนังทุกโรง แต่ว่าฉายอยู่ทางนอกเดะค่ะ <laughs> แล้วก็เบิ่งในโทรศัพท์มือถือเจ้าของ บ่ได้เข้าไปฉายในโรงใหญ่ของเพิ่นเดะ <laughs> อันนี้ก็เว้าหยอกกันเนาะค่ะเนาะ พอได้หอมปากหอมคอ พอได้ม่วนม่วนคลายเครียดกันเนาะพี่น้องแม่นบ่จ้า แต่ว่าก็ประเด็นที่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บัตรเบิ่งบัตรชมนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถาม ยายเพ็ชรก็เลยสิพอเอามา มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่า เอ่อ ให้ทักเข้าไปในเพจภูศรีวิไลนะคะ ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ภูศรีวิ ต่อด้วยภูศรีวิไลที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รูปโปร เอ่อ รูปโปรไฟล์เพจภูศรีวิไลน่ะ ก็มีผู้ ผู้หล่อหล่อนั่นล่ะค่ะ รูปภาพเพิ่นนั่นน่ะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ ถ้ายายเพ็ชรจำบ่ผิดนั่นน่ะ ผู้หล่อหล่อนั่นล่ะค่ะ โปรไฟล์อยู่เพจภูศรีวิไลน่ะ ก็ลองกดเข้าไปเบิ่งเด้อ กดเข้าไปเบิ่ง พอกดเข้าไปที่หน้าเพจภูศรีวิไลแล้วก็เข้าไปตรงกล่องส่ง ส่งข้อความนะคะ เข้าไปในตรงกล่องนั้นเสร็จแล้วก็คือพิมพ์ข้อความเข้าไปเลย ว่าอยากเบิ่งหนังสั้นเดะ อยากเข้ากลุ่มปิดนะคะ ซึ่งพ่อภูกับแม่ผึ้งเนี่ยที่เป็นแอดมินดูแลอยู่หั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิตอบกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องดอกเนาะ ส่วนสิโอนจ่ายกันแบบใดจั่งใดนั่นก็คือ เอ่อ แม่ผึ้งกับพ่อภูก็สิได้ เอ่อ ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องอยู่ในแชตข้อความที่ทักไปในแชตของเพจภูศรีวิไลนั่นล่ะค่ะ ก็บ่แพงดอก พอได้ให้กำลังอกกำลังใจลูกหลานเนาะ แค่ยี่สิบเก้าเท่านั้นล่ะ แต่ละบัตรจ้า ยี่สิบเก้าเท่านั้นค่ะ บ่หลาย บ่ บ่หลายบาทเนาะ คนละเล็กละน้อย พอได้ช่วยให้กำลังอกกำลังใจลูกหลานในการสร้างสรรค์ผลงานออกมา ซึ่งเป็นบ้านหลังน้อยน้อยนะคะ แต่ว่ามาก มากล้นด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ของทีมงานทุกทุกคนนักแสดงซุคนเลยค่ะ แม้กระทั่งตั้งแต่ตากล้องเนาะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวแหล้วพ่อภู กล้องก็ตัวเดียวนั่นล่ะค่ะ แล่นกลับไปกลับมาอยู่หั้นนั่นล่ะค่ะ ก็ด้วยว่าอยากสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งรับชมนำกันเนาะ แล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนนั่นก็ เอ่อ มือสมัครเล่นก็ว่าได้เลยล่ะ <laughs> มือสมัครเล่นบ่เคยไปแสดงทางใดค่ะ จั่งยายเพ็ชรนี่ก็บ่เคยไปแสดงทางใดเดะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายเพ็ชรนี่บ่เคยแสดงทางใด แต่ว่ามารอบนี้ก็คือทุ่มเทบักอย่างคักเลยว่าเถาะไป ยายเพ็ชรนี่อย่างน้อยก็ เอ่อ เป็นคู่ปรับกับยายเจี๊ยบ แต่ว่ายายเจี๊ยบนั่นเพิ่นก็ยังว่าเป็นหมอลำเป็นนักร้องมาอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังมี เอ่อ การแสดงหน้าเวทีต่างต่างนำ เอ่อ เวทีต่างต่างก็มี เอ่อ มีความกล้าแสดงออกอยู่แล้วในส่วนนั้น แต่ว่าส่วนยายเพ็ชรนี่บ่เคยแสดงจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็ให้กำลังอกกำลังใจยายเพ็ชรแหน่เด้อ เข้ามาให้กำลังใจยายเพ็ชรแหน่ ไปซื้อบัตรเข้า อั่น ชมตั๋ว เข้าเบิ่งหนังสั้นบ้านภูศรีวิไลให้แหน่เด้อ พอได้ให้กำลังใจกัน <laughs> บ่ว่าสิเป็นตาสมหวัง ยายอรุณ อ่า น้องมังกร พี่ฟลาย น้องธิดาลาวค่ะ ตัวเอกตัวแก่นในเรื่องค่ะ <laughs> ไอ้ เรื่องนี้น่ะก็คือสมบทบาทตัวจริงน้องธิดาลาวล่ะค่ะ <laughs> เป็นเด็กแก่นแก้ว เด็ก เอ่อ เด็กเสิร์ฟปุ๋ยว่าซั้นเถาะ <laughs> ค่ะ ถูกใจนางคักค่ะ แสดงเป็นชาวบ้าน เด็กน้อยแก่นแก้ว เป็นลูกแม่เจี๊ยบว่าซั้นว่า <laughs> ซึ่งแม่เจี๊ยบกับยายเพ็ชรนี่ก็เป็นคู่ปรับกันว่าเถาะ หยุมแต่หัวกัน <laughs> ด่าแต่กันล่ะอยู่ใน อั่น อยู่ในเรื่อง <laughs> แต่ว่าสิด่ากันญ้อนเรื่องอิหยังก็ลองไปติดตามชมในเนื้อเรื่องเต็มเต็มกันนะคะว่าสิด่ากันญ้อนหยัง แล้วก็ตอนสุดท้ายนี่ก็คือยายเจี๊ยบกับยายเพ็ชรนี่สิมีความรักต่อกันบ่ เออ มันสิสมกับสำนึกรักบ้านเกิด เอ่อ ตอนกตัญญูบ่ <laughs> การแสดงก็เป็นเพียงการสมมุตินะคะ แต่ว่า แต่ว่าอยู่ภายนอกก็คือบ้านศรีวิไลทุกคนก็ฮักแก่งกันนะคะ มีความฮักความห่วงใยเอื้ออาทร มีความจริงใจซึ่งกันและกันนะคะ มีความห่วงใยนะคะ แล้วก็ความปรารถนาดีต่อกัน บ่ว่าสิเป็นผู้ใดที่ได้เข้ามาอยู่ในชายคาของบ้านภูศรีวิไลนำกันแล้ว ซึ่งพ่อภูกับแม่ผึ้งนี่ก็ได้แนะนำหรือสิใช้คำว่าสอนลูกๆทุกคนให้มีความรักความสามัคคีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ บ่แม่นว่าไปแต่เจ้าของ เฮ็ดแต่เจ้าของ กินแต่เจ้าของจั่งซี้นะคะ มีหยังก็ให้มึงกันแยงกัน อ้ายบ่ถิ้มน้อง น้องบ่ถิ้มอ้าย <laughs> โดยเฉพาะอ้ายเคค่ะ อั่น อีแหลมน้อยค่ะ น้องธิดาลาว เดิกเดิกสิไปเข้าห้องน้ำก็บ่กล้าไป ตีหนึ่งตีสองได้เอิ้นอ้ายเคพาไป ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อ้ายรักน้อง น้องรักอ้าย บ่ถิ้มกันค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ ที่คิดว่า โอ๊ย บ่แม่นดอก เบิ่งหนังสั้นบ่าวภูศรีวิไล โอ๊ย ข้อยบ่เบิ่งดอก ก็บ่เป็นหยัง ก็จั่งที่ว่าบ่รักกัน บ่รักกัน แต่อย่า แต่อย่าทำร้าย ทำลายกันก็เป็นพอ เท่านั้นล่ะ กำลังใจบ่มีให้ก็บ่เป็นหยัง แต่อย่าทำร้าย อย่าทำลายกันก็พอ ขอแต่ส่ำนี้ล่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กำลังอกกำลังใจก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการสร้างสรรค์ในการดำเนินชีวิตบ่ว่าผู้ใดนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ เออ เอ่อ แล้วก็ผู้ใดที่ซื้อบัตรไปแล้ว แม่ผึ้งก็สิได้ดึงเข้ากลุ่มปิดนะคะ แม่ผึ้งเพิ่นก็สิได้ส่งลิงก์ไปให้ทางแชตข้อความที่พ่อแม่พี่น้องทักมาหานั่นล่ะ แม่ผึ้งเพิ่นก็สิส่งลิงก์ไปให้ เสร็จแล้วก็ไปแอดเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่นก็สิมีข่าวสารเบื้องหลังการถ่ายทำแต่ละมื้อแต่ละวันนั่นล่ะเนาะ <laughs> ภาพกิจกรรมที่เราไปถ่ายกันเบื้องหลังน่ะ ส่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพอหอมปากหอมคอก่อนนะ จนแม่เจี๊ยบเนี่ยก็ปากซีดหมดแล้ว <laughs> ปากซีดคือไก่ต้มนี่ล่ะ <laughs> หัวยุ่งหัวฟูล่ะค่ะในฉากนั้นน่ะ นางเจี๊ยบกับยายเพ็ชรนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้กำลังอกกำลังใจลูกหลานเด้อ ฟ้าวฟ้าวเข้ามาซื้อบัตร ใกล้มื้อจ้อจั้นเข้ามาแล้วเนาะ อาทิตย์หน้านี่ละใกล้แล้ว ฟ้าวซื้อบัตรทักแชตเข้ามาช่องภูศรีวิไลนะคะ เข้ามาหั้นล่ะ เอ่อ แม่ผึ้งก็สิตอบหั้นล่ะ ส่วนพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องทางฝั่งลาวนี่ก็ซื้อได้เดะ เพราะว่าทักเข้ามาเพจนั่นล่ะ เพจของภูศรีวิไลนั่นล่ะค่ะ เอ่อ เพราะว่า พี่น้องฝั่งลาวสามารถโอนเงินได้ เพราะว่าสิเป็นบัญชีลาว บัญชีลาวซึ่งเป็นบัญชีของพี่ปรารถนาที่เปิดไว้ในประเทศลาวนะคะ ก็สามารถโอนเข้าได้ ซึ่งพี่ปรารถนาก็สิเอานำรวบรวมเงินนั่นล่ะก็มาแจ้งให้บ้านศรีวิไลนะคะ พ่อภู แม่ผึ้ง เพื่อที่สิได้ดำเนินการดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ส่งลิงก์ให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวนะคะ ที่ เอ่อ จ่ายค่าบัตรค่าตั๋วไปแล้วผู้ละซาวเก้าเท่านั้นล่ะค่ะ ซาวเก้าเลขดีเลขมงคลจำได้ง่ายง่าย ซาวเก้าก็ส่ำกันกับมื้อที่สิเปิดกล้อง เอ่อ กับมื้อที่สิฉายให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นล่ะเนาะ <laughs> มาให้กำลังใจอีหล่าน้อยธิดาลาวนำกันหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจบ้านศรีวิไล ให้กำลังใจพ่อภู แม่ผึ้งนำกัน สู่ซุคนนั่นล่ะค่ะ ยายอรุณ ตาสมหวัง ยายเพ็ชร พี่ปาด ยายเจี๊ยบนะคะ มาให้กำลังใจกันหลายหลายเด้อ บ่ฮักบ่ว่า ขอแต่ว่าอย่าทำร้ายกันก็เป็นพอเท่านั้นล่ะ คันบ่ฮักก็อยู่ซื่อซื่อซะ ผู้เพิ่นบ่ฮักเนาะ <laughs> แต่ก็อยากให้ฮักนั่นแหล้วเนาะค่ะเนาะ ฮักกันนั่นล่ะดีไว้ <laughs> สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ บ่ให้แตกร้างมาง ไอ้ ม้างพังเพไป คือข้าวเหนียวละลายน้ำแตกหนีจากกันแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาก็ให้ฮักแพงกัน เพราะว่าพวกเราก็สิได้อยู่นำกันอีกบักโดนเนาะ แม่นบ่ ได้มามอบความสุขให้กัน ความบันเทิงให้กัน อันใดพอเราสิเติมเต็มความสุขให้กันได้ เราก็ให้ เราก็มอบให้กันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ดีกว่าว่าเราไปเพิ่ม เอ่อ ภาระ เพิ่มภาวะกดดัน เพิ่มความเครียดให้กันและกัน แม่นบ่พี่น้องว่า หัวเราะแต่ละมื้อดีกว่าเนาะ ได้ความสุขของชีวิต <laughs> ชีวิตนี้ก็ดาย แต่ละคนนี่ก็มีภาระหน้าที่การงานกันอยู่แล้วเนาะ เราก็หาเวลามาพักผ่อน เอ่อ รีแลกซ์ให้ได้หัว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หัวผ่อนคลาย หาความสุขใส่เจ้าของ ก็มาเบิ่งหนังนี่ล่ะ สำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญู <laughs> ของบ่าวภู ศรีวิไลนี่ล่ะ <laughs> มาให้กำลังใจยายเพ็ชรนำเด้อ <laughs> เป็นอันว่าช่วงท้าย ช่วงท้ายนี้เนาะ ยายเพ็ชรก็ฝากช่อง YouTube ยายเพ็ชร พี่ฟายนะคะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซุคนที่กดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจยายเพ็ชรตลอดแล้วก็เสมอมาค่ะ อ่า อ่า แล้วก็บ่เคยถิ้มบ่เคยปะนะคะ ยายเพ็ชรก็ได้อ่านได้เบิ่งซุคอมเมนต์นั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ บางท่านนี่ก็คือมา มาให้ มาให้กำลังใจทุกทุกคลิปของยายเพ็ชรเลย ยายเพ็ชรก็ขอบบุญขอบคุณมาไว้ ณ ที่นี้ โอกาสนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ บ่ว่าสิเป็น เอ่อ เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาเข้ามาค่ะ ยายเพ็ชรก็ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ได้เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจยาย อ่า เอาค่ะ เป็นอันว่าช่วงท้ายนี้ก็ยายเพ็ชรก็ขอลาท้ายคลิปนี้ไว้เพียงแต่ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ มีความสุขหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ